กลับมาดูกิจกรรมสันทนาการกันต่อดีกว่าค่ะ ว่าจะมีใครหัวเราะกับเกมของเราจนท้องขัดท้องแข็งกันไปบ้างแล้ว
ผมก็สำหรับเมื่อกี้นะก็เพิ่งจบสันทนาการไปนะครับ ก็น้องๆเห็นรอยยิ้มของน้องๆนะที่ได้แบบเล่นเกม แล้วก็น้องๆเขาไม่รู้มาก่อนว่าจะมีแจกรองเท้าด้วย ซึ่งแบบว่าน้องๆหลายๆคนเขาอาจจะโดนรองเท้าเนี่ยพัดพาไปกับน้ำเมื่อตอนน้ำท่วมแล้วใส่รองเท้าแตะมาหรือบางคนอาจจะไม่ใส่เลยก็ได้นะครับก็เห็นน้องๆดีใจแล้วก็เราก็รู้สึกดีใจเช่นกันครับ
ในที่สุดห้องสมุดลอยน้ำของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งมอบแล้ว เพราะฉะนั้นเราไปทำภารกิจที่สำคัญที่สุดในการปฏิบัติการครั้งนี้กันเลยดีกว่า กับการส่งมอบห้องสมุดลอยน้ำและสุขาลอยน้ำที่มาจากรายได้ส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตกรุงศรี AF All Seasons ที่ทุกคนได้ร่วมกันสนับสนุนและมอบให้เป็นสาธารณประโยชน์ให้ชุมชนวัดเกาะเลิ่งได้ใช้อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
เอาละครับตอนนี้นะครับภารกิจฟื้นฟูของพวกเรานะครับเข้ามาถึงช่วงเย็นแล้วนะครับ
อืม
ถึงเวลาช่วงสำคัญครับผมที่เราจะส่งมอบให้กับผอ.
ตรงนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์สุดๆของวันนี้เลย เพราะว่าเราตั้งใจจะมอบสิ่งสิ่งหนึ่งที่เรียกได้ว่าจะได้นำไปใช้อย่างยั่งยืนแน่นอนนะคะ นั่นก็คือห้องสมุดลอยน้ำ
นี่เองครับผมด้านหลังของเรา
ขอถามผอ.ก่อนเลยแล้วกันค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้างกับที่ได้เห็นห้องสมุดลอยน้ำของเรา
ครับ ครับรู้สึกตื่นเต้นปลื้มปิติยินดี
ค่ะ
นะที่ผลงานของทางAF
ค่ะ
ตลอดกระทั่งท่านที่มีจิตอาสา ที่มาในวันนี้ก็ดีหรือที่อยู่ทางบ้านก็ดี
ครับ
นะก็เนี่ยทำให้โรงเรียนวัดเกาะเลิ่งเนี่ย ซึ่งผ่านพ้นวิกฤตมหาอุทกภัยมาแล้วก็ทางทีมงานของ AF แล้วก็แฟนคลับทั้งหลายก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะฮะ
ครับ
วันนี้ที่เราทั้งทาสีทั้งปรับปรุงสวนหย่อมภูมิทัศน์
ค่ะ
และวันนี้ซึ่งอย่างที่น้องบอกว่าเป็นรายการสุดท้าย
ครับ
ซึ่งมอบห้องสมุดลอยน้ำแต่คิดว่าไม่อยากให้ลอยอยากจะให้ตั้งอยู่กับพื้นอย่าง
อ่าฮะ
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี้นะครับ พร้อมทั้งสื่อการเรียนการสอนต่างๆวันนี้ที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะไม่ว่า
แต่ว่า
ครับ
<coughs> อาจารย์ครับยังมีอีกอย่างหนึ่งครับผมครับเป็นสุขาลอยน้ำครับมอบให้อีก4ห้องด้วยกันครับผมนี่
อืมก็หวังว่าจะต้องไม่ลอย
ครับ
นะคะ <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้พวกเราก็ขอเป็นตัวแทนนะคะ
<laughs> ใช่
มอบทั้งอุปกรณ์การเรียนทั้งหมดนะคะ
ครับ
รวมไปถึงห้องสมุดลอยน้ำแล้วก็สุขาลอยน้ำนะคะ ไว้ให้กับอาจารย์เลยละกันนะคะ ก็หวังว่าทางโรงเรียนจะนำไปใช้อย่างยั่งยืนต่อไปนะคะมอบตรงนี้เลยค่ะ
ครับผม
ครับผม
ครับผมสำหรับ การทำดีให้พ่อดูเทปนี้นะครับผมก็ถือเป็นโอกาสดีอีกครั้งนึงครับที่ทำให้ผมได้ทำอะไรแบบนี้อีกนะฮะซึ่งจริงๆผมก็เคยทำดีให้พ่อดูเมื่อซีซั่นก่อนหน้านี้แล้วนะฮะซึ่งครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้ทำ ช่วยเหลือฟื้นฟูสิ่งที่เราก็โดนเหมือนกัน <laughs> เรื่องน้ำท่วมนะฮะซึ่งก็ค่อนข้างจะกลืนกินถึงความรู้สึกตรงนี้อยู่พอสมควร จากครั้งแรกที่ผมได้มาก็ มาร่วมฟื้นฟูซึ่งจริงๆเขามากัน3ครั้งครั้งแรกเนี่ยเขามาตรวจสอบข้อมูลก่อนว่ามีอะไรให้ทำบ้าง ซึ่งผมไม่ได้มาแต่พอมาครั้งที่2เนี่ยเป็นการเริ่มฟื้นฟูไม่ว่าจะเป็น ขัดโบสถ์นะฮะหรือใช้กระดาษทรายขัดกำแพง เหล่าบรรดาคราบน้ำทั้งหลายหรือล้างวัดล้างโบสถ์อะไรเงี้ยนะฮะซึ่งก็ มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายที่เหล่าบรรดา AF มาทำดีให้พ่อดูกับเมื่อครั้งที่แล้วและครั้งนี้ก็เป็นการต่อเนื่อง กับการฟื้นฟูซึ่งวันนี้ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้มาทำก็ได้เห็นอะไรที่เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น
ครับก็ ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทาง ค่าย AF แฟนคลับตลอดกระทั่งจิตอาสาทั้งที่ท่านที่มาในวันนี้ก็ดีหรือไม่ได้มาก็ดีที่ได้ บริจาคเงินบริจาคสิ่งของมาช่วยในการฟื้นฟูเยียวยา โรงเรียนวัดกอเลิ่งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและก็ศาลาการเปรียญโบสถ์วัดกอเลิ่งนะครับ ในนามของ โรงเรียน นะครับก็ต้องขอบคุณทาง AF และก็แฟนคลับและจิตอาสาทุกท่านไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างยิ่งครับ
แล้วพวกเราก็เสร็จสิ้น ภารกิจที่มาฟื้นฟูโรงเรียนวัดเกาะเลิงแล้วนะครับ นอกจากที่เราจะมีการซ่อมแซมอาคารต่างๆ ทาสีวาดรูปช่วยทำสวนนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้เราก็เล่นเกมกันไปนะครับสันทนาการกิจกรรมหลายอย่างก็สนุกสนานกันไป
ใช่
มีการแจกรองเท้าด้วย น้องๆบางคนอาจจะยังไม่ได้แต่ไม่ต้องเสียใจกันไป เพราะว่าวันนี้ มีให้ทุกคนแน่นอน แต่เดี๋ยวคุณครูก็จะเอาไปแจกให้กับทุกคนนะครับแล้วก็นอกจากนั้นที่สำคัญเรายังมีนี่
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ นี่เลยค่ะสำหรับน้องๆที่ทำตัวเป็นเด็กดีนะคะ นี่เลยทุนการศึกษาทั้งหมด 30 ทุนด้วยกันค่ะก็จะมอบเพื่อที่จะให้น้องๆได้เรียนดีเรียนฟรีกันต่อไปนะคะ
ครับ
แต่ว่าพี่นัทคะน้องมายืนเป็นตัวแทนอยู่ขนาดนี้ เดี๋ยวให้บอกความรู้สึกกันสักนิดหนึ่ง
มา
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ผมขอขอบคุณ พี่ๆทีมงาน AF ทุกท่านนะครับ ที่มาช่วยพัฒนาโรงเรียน วัดกระเลิงครับ ขอขอบคุณครับ
ค่ะ เป็นตัวแทนด้วยนะคะ อย่าทำหายนะ อย่าทำหายนะ
ของเพื่อนๆทุกคนนะครับ
ค่าเทอมเพื่อนเลยนะเราไปก่อนเลยเป็นตัวแทนเราไปปรบมือ นะคะวันนี้พวกเรานะคะตัวแทน AF ก็ถือว่าเป็นการทำดีให้พ่อดูอีกครั้งหนึ่งที่มาฟื้นฟูโรงเรียนวัดเกาะเลิ่งกันนะคะจากน้ำท่วมเนี่ยตอนนี้คือมีสภาพแวดล้อมที่ดีเหมาะแก่การศึกษาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็
ครับผม น่าอยู่น่าเรียนแล้ว
อยากให้โรงเรียนนี้นะคะเป็นโรงเรียนที่สร้างการศึกษาแล้วก็วิสัยทัศน์ที่ดีกับเด็กๆชาวอยุธยาต่อไปนะคะวันนี้ทำดีให้พ่อดูเสร็จสิ้นลงแล้วแล้วภารกิจหน้าเราจะไปทำดีกันที่ไหนเดี๋ยวเราติดตามกันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
ถึงแม้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับคืออาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆเป็นการที่เรามาทำสวนอะไรแบบนี้ครับแต่ว่า คือถ้าสวนพวกเหล่านี้ถ้าเกิดมันโตขึ้นมันสวยงามมันมีดอกไม้มีอะไรแบบนี้มันทำให้น้องๆหรือว่าคนที่อยู่ที่เนี่ยมีรอยยิ้มได้ไงครับผมก็รู้สึกว่า ผมมีความสุขที่ได้ให้สิ่งเล็กๆน้อยๆแต่ว่าทำให้เขายิ้มได้แบบนี้ครับ
และแล้วภารกิจซ่อมสร้างสุขอย่างยั่งยืนให้กับชุมชนวัดเกาะเลิ่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว โดยครั้งแรกภารกิจของเหล่านักล่าฝันคือการลงพื้นที่เก็บข้อมูลความเสียหายและมอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบภัย ส่วนครั้งที่ 2 ทั้ง AF แฟนคลับและจิตอาสารุ่นเล็กก็ลงแรงลงใจช่วยกันฟื้นฟูทั้งวัดและโรงเรียนวัดเกาะเลิ่งรวมไปถึงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้กลับมาสะอาดสะอ้านอีกครั้ง และครั้งสุดท้ายนอกจากพวกเขาจะกลับมาฟื้นฟูอาคารสถานที่ให้สวยงามยิ่งขึ้นแล้ว พวกเขายังช่วยเยียวยาหัวใจดวงเล็กๆให้กลับมาร่าเริงได้อีกครั้ง และที่สำคัญได้มอบห้องสมุดลอยน้ำและสุขาลอยน้ำให้กับชุมชนเพื่อใช้ในยามจำเป็นต่อไป ซึ่งทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดแรงกายแรงใจและแรงสนับสนุนจากทุกฝ่ายนะคะ สุดท้ายนี้หวังว่าการช่วยซ่อมแซมพื้นที่ประสบภัยในครั้งนี้จะช่วยสร้างประโยชน์และความสุขให้เกิดขึ้นในใจของผู้ให้และผู้รับไม่มากก็น้อย และพบกันใหม่ครั้งหน้ากับการทำดีให้พ่อดู เพราะเราเชื่อว่าทุกการทำดีคือความสุขที่แท้จริงและยั่งยืน
ประโยคคำถามยอดฮิตวันนี้น้ำท่วมหรือเปล่าเก็บข้าวของขึ้นบนที่สูงได้ทันหรือเปล่ากังวลใจอะไรบ้างไหมปลอดภัยดีหรือเปล่า ต้องการให้ฉันช่วยอะไรไหม ยามคับขันเวลาแบบนี้ก็ดีเหมือนกันทำให้รู้ว่าใครห่วงใยฉันอยู่